แสนสิริผู้นำอสังหา Luxury และ Super Luxury แถวหน้าของเมืองไทยนะคะจัดงาน BuGaan X Back in Time นะคะที่นำโดยคุณวทัญญู Vice President Aesthetic and Interior Design ที่ได้ร่วมกับ Back in Time นะคะ Distributor Furniture Vintage และเครื่องเสียงจากแบรนด์ยุโรปนะคะร่วมรังสรรค์พื้นที่ Bare Shell House ที่ BuGaan Krungthep Kreetha นะคะ Exclusive Residence 3 ชั้น สไตล์ Modern Luxury ในแสนสิริ Luxury Collection นะคะเปิดโชว์เคสบ้านตกแต่งสุด Exclusive ในสไตล์วินเทจที่เนรมิตบ้านเปล่านะคะให้เป็นผลงาน masterpiece ที่จัดวางอย่าง Luxury นะคะด้วยเฟอร์นิเจอร์ชิ้นพิเศษ ตลอดจนไอเทมของรักของสะสมนะคะที่หายาก รวบรวมไว้ใน Residence แห่งนี้นะคะโดยมีสาวมะนาวสอนศิลป์และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
โปรเจกต์ค่ะจริงๆเราก็เหมือนทำงานอยู่กับแสนสิริในเครืออสังหาอยู่แล้ววันนี้ก็เหมือนแบบชวนเพื่อนๆมาร่วมเปิดตัวบ้านที่เป็น sound แล้วก็ดีไซน์เป็นเขาเรียกว่าเป็นคอลเลกชันใหม่หรือการเหมือนเป็นดีไซน์ใหม่ๆที่ทำให้เห็นว่านอกจากแบบบ้านตัวอย่างแล้วเรายังสามารถเอาบ้านเปล่าแล้วก็เอาเพื่อนๆมาช่วยกันดีไซน์เนี่ยกลับไปสู่ Back in Time รวมไปถึงว่าเราจะมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนที่บางทีไม่ต้องซื้อของที่มันใหม่เอาของเฟอร์นิเจอร์เก่ามาร่วมตกแต่งให้มันดู modern มากขึ้นและน่าอยู่มากขึ้นก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่นาวรู้สึกว่าภูมิใจดีกว่าที่เราได้นำเพื่อนๆมาร่วมดีไซน์มาเป็นดีไซเนอร์เป็น young designer หรือกันค่ะที่มาตกแต่งให้ BuGaan Krungthep Kreetha จริงๆนาวมาทำเรื่อง sales management รวมไปถึงหน้าที่ของนาวเนี่ยคือ New Channel Specialist คือเราจะหา connection ใหม่ๆรวมไปถึงเหมือนแบบใครที่เป็นแบบด้านดีไซเนอร์ก็ตามหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมา join part กับแสนสิริเนี่ยนาวก็เป็นคน connect ให้แล้วเราก็เหมือน represent ว่าทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนกลางให้มากกว่า ก็เป็นงานที่ challenge ค่อนข้าง challenge เหมือนกันค่ะเพราะมันมีแบบ KPI ด้วยเนาะมันอาจจะอีก step หนึ่งที่เรารู้สึกว่านอกเหนือจากคนในวงการบันเทิงแล้วเราก็มาอาชีพอีกด้านหนึ่งก็รู้สึกสนุกมากขึ้นแล้วก็ challenge ได้เจอกับทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราเป็นน้องใหม่ในอสังหาดีกว่าค่ะ งานในวงการเราก็ไม่อยากทิ้งอ่ะเราก็ยังคงเอาไว้เป็นให้แฟนๆไม่หายหน้าไปไหนดีกว่าก็ยังคงมีซีรีส์มีละครหรือว่าผลงานในวงการตามได้ในแบบ IG Instagram รวมไปถึง YouTube ที่เรา feed content อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ sansiri.com ได้เลยนะคะ